ครับตอนนี้ขณะนี้น้องเทรนเนอร์ขึ้นไปบนเวทีของ
แสงทองฟินแลนด์
แสงทองฟินแลนด์บ้านเฮาผู้ใหญ่บ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผมครับคุณแพรวพราวแสงทองนะครับผม น้องเทรนเนอร์ขึ้นไปกับพี่ๆนักดนตรี สวัสดีครับ
ไม่สองตาครับ
หนี
ถ่ายรูปด้วยดิ
หนีมาขับรถ
เร็ว
หนีมาขับรถทั่วร์อยู่นี่ นี่คนเยอะมากนะ น้องเทรนเนอร์น้องเทรนเนอร์ วันนี้สองเวทีใส่กันเลยครับผม วันนี้อยู่ ชลบุรี บ่ไห้บ่ไห้บ่ไห้วะ <laughs> มักเสยมาดิ อยู่ไหนล่ะ นะอยู่ไหนล่ะ เยืนยืนยืน เราชอบเลยลูก
เป็นนักดนตรีนะครับ เป็นหมอลำพูด
ห้ามเป็นคน
ห้ามเป็นนักดนตรีนะ
ห้ามเป็นคนขับรถเหมือนพ่อนะ
ห้ามเป็นคนขับรถ เป็นหมอลำอย่างเดียว เป็นนักร้องเข้าใจไหม
นักร้องหรือผู้กองมั้นี่ห้อยหลายขนาดล่มดูขนาดนี้ว่าขาอ่อน มันไปเรียนน้ำอามัน บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
ห้ามเป็นนักดนตรี เป็นหมอลำอย่างเดียว เป็นนักร้องได้เงินเยอะเข้าใจไหม อย่าเป็นนักดนตรีแบบนี้
อันนี้
ไป
มา เพิ่นมาเศร้าเซ็กซอยอาเพิ่นมื้อนี้ กำลังสำรวจเวทีอยู่
เปล่ารู้เสียตังค์ ตามท้ายไปแล้วไปคน
เป็นนักร้องของจริงว่ะ
เต้นสิ
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนจะจบไล่ละบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน โอ้บ๊ายบายเลยทางเลย